เหตุการณ์น้ำท่วมใหญ่ในเวียดนามครั้งนี้ถือเป็นหนึ่งในภัยพิบัติทางธรรมชาติที่รุนแรงที่สุดในรอบหลายสิบปี โดยหลายจังหวัดในภาคกลางและภาคเหนือของประเทศถูกน้ำทะลักเข้าท่วมบ้านเรือน ถนนหนทางและพื้นที่การเกษตรเสียหายเป็นวงกว้าง ประชาชนจำนวนมากต้องอพยพออกจากพื้นที่อันตราย หลายชุมชนถูกตัดขาดจากโลกภายนอกเนื่องจากสะพานและถนนถูกกระแสน้ำพัดพัง ขณะเดียวกันฝนยังคงตกต่อเนื่อง ส่งผลให้การกู้ภัยเป็นไปอย่างยากลำบาก ในช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้ประเทศไทยซึ่งเป็นประเทศเพื่อนบ้าน ได้แสดงน้ำใจอันยิ่งใหญ่ด้วยการส่งหน่วยกู้ภัยทหารและอุปกรณ์ช่วยเหลือเร่งด่วนเข้าช่วยเวียดนามทันทีตามคำสั่งของรัฐบาลไทย กองทัพไทยได้จัดส่งหน่วยทหารช่าง หน่วยแพทย์เคลื่อนที่และทีมกู้ภัยพิเศษพร้อมด้วยเครื่องมือหนักเรือท้องแบนอาหารแห้งยาและเครื่องกำเนิดไฟฟ้าเพื่อสนับสนุนการช่วยชีวิตและบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนเวียดนาม นายกรัฐมนตรีไทยได้กล่าวแสดงความห่วงใยต่อรัฐบาลและประชาชนเวียดนาม พร้อมยืนยันว่าความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศไม่ใช่เพียงมิตรภาพทางการทูตเท่านั้น แต่ยังเป็นความสัมพันธ์ฉันพี่น้องในภูมิภาค ASEAN การช่วยเหลือครั้งนี้ไม่ใช่แค่การให้ความช่วยเหลือทางมนุษยธรรมเท่านั้น แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความร่วมมือและความเป็นหนึ่งเดียวของประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่ยืนหยัดร่วมกันในยามเกิดภัยพิบัติ ชาวไทยหลายคนต่างรู้สึกภูมิใจที่ประเทศของตนได้ยื่นมือเข้าช่วยเหลือเพื่อนบ้านในยามยาก โดยเฉพาะในโลกออนไลน์ที่มีการแชร์ภาพและข่าวของกองทัพไทยที่กำลังทำงานอย่างหนักในพื้นที่น้ำท่วมของเวียดนาม ภาพของทหารไทยช่วยอุ้มเด็กเล็ก ขนอาหารและช่วยคนชราขึ้นเรือได้กลายเป็นภาพแห่งความอบอุ่นและความหวังที่ทำให้ผู้คนทั่วภูมิภาคเอเชียต่างซาบซึ้ง นอกจากการช่วยเหลือในภาคสนามแล้ว ไทยยังได้ส่งทีมแพทย์และอาสาสมัครจากหน่วยงานต่างๆไปดูแลผู้บาดเจ็บและให้บริการตรวจสุขภาพในพื้นที่ชั่วคราวที่ผู้ประสบภัยอาศัยอยู่ โดยเฉพาะการป้องกันโรคระบาดหลังน้ำลด เช่นโรคไข้เลือดออกและโรคน้ำกัดเท้า รวมถึงจัดตั้งศูนย์ช่วยเหลือเด็กและผู้หญิงที่ได้รับผลกระทบ เวียดนามได้ออกแถลงการขอบคุณรัฐบาลไทยอย่างเป็นทางการ พร้อมระบุว่าความช่วยเหลือจากไทยมีความสำคัญอย่างยิ่งในช่วงเวลานี้ เพราะไม่เพียงช่วยบรรเทาความทุกข์ของประชาชน แต่ยังเป็นกำลังใจให้เจ้าหน้าที่เวียดนามที่ปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่ภัยพิบัติด้วย นอกจากนี้ยังมีประเทศอื่นๆ เช่นลาวกัมพูชาและจีนที่ร่วมส่งความช่วยเหลือเข้ามาเช่นกัน แสดงให้เห็นถึงความร่วมมือระดับภูมิภาคที่เข้มแข็งมากขึ้น ในด้านการฟื้นฟูหลังน้ำลดรัฐบาลไทยยังประกาศว่าจะร่วมมือกับเวียดนามในการแลกเปลี่ยนเทคโนโลยีด้านการบริหารจัดการน้ำ การสร้างเขื่อนป้องกันน้ำหลากและระบบเตือนภัยล่วงหน้าเพื่อป้องกันเหตุการณ์ในอนาคตทั้งนี้ถือเป็นการต่อยอดความร่วมมือด้านสิ่งแวดล้อมและภัยพิบัติที่ทั้งสองประเทศให้ความสำคัญมาโดยตลอด ในขณะเดียวกันสื่อเวียดนามได้รายงานถึงการทำงานอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยของหน่วยทหารไทย โดยมีชาวบ้านจำนวนมากเข้ามาขอบคุณและมอบดอกไม้เป็นสัญลักษณ์แห่งมิตรภาพ ภาพเหล่านี้ได้กลายเป็นสื่อเชิงบวกที่สร้างความรู้สึกดีระหว่างสองชาติ และเป็นการย้ำเตือนว่ามิตรภาพแท้จริงจะปรากฏชัดในยามวิกฤต เหตุการณ์น้ำท่วมครั้งใหญ่นี้ไม่เพียงแต่เป็นบททดสอบของระบบรับมือภัยพิบัติในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เท่านั้น แต่ยังเป็นบทพิสูจน์ถึงหัวใจของความเป็นมนุษย์ที่พร้อมจะช่วยเหลือกันโดยไม่แบ่งเชื้อชาติหรือพรมแดน การที่ประเทศไทยยื่นมือเข้าช่วยเวียดนามครั้งนี้ ได้รับเสียงชื่นชมจากทั่วโลกและเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่สะท้อนให้เห็นถึงความเมตตาและความรับผิดชอบต่อเพื่อนบ้านในโลกที่เชื่อมโยงถึงกันอย่างลึกซึ้งในปัจจุบัน การที่ประเทศไทยส่งกองทัพเข้าช่วยเวียดนามในครั้งนี้ ไม่ได้เป็นเพียงการแสดงออกของความร่วมมือทางการเมืองเท่านั้น แต่ยังเป็นภาพสะท้อนของความเป็นมิตรแท้ในยามยาก ซึ่งถือเป็นคุณค่าทางจิตใจที่หาได้ยากในโลกยุคปัจจุบัน กองทัพไทยได้จัดตั้งฐานปฏิบัติการชั่วคราวในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบหนักที่สุด เพื่อทำงานร่วมกับกองทัพเวียดนามและองค์กรบรรเทาทุกข์ระหว่างประเทศ โดยมีภารกิจหลักในการค้นหาผู้สูญหาย ช่วยเหลือผู้ติดอยู่ในพื้นที่อันตราย และฟื้นฟูระบบสาธารณูปโภคพื้นฐาน ทีมกู้ภัยจากไทยได้ลงพื้นที่อย่างต่อเนื่องตั้งแต่วันแรกที่เดินทางถึงเวียดนาม พวกเขาทำงานแข่งกับเวลาเพื่อช่วยเหลือชีวิตผู้ประสบภัย แม้บางจุดมีน้ำไหลแรงหรือเสี่ยงต่อดินถล่ม แต่ทุกคนก็พร้อมเสียสละและทำงานเต็มที่ ความสามัคคีระหว่างทหารไทยและเจ้าหน้าที่เวียดนามเป็นภาพที่อบอุ่นและสร้างความประทับใจให้กับประชาชนทั้งสองประเทศอย่างมาก หลายคนบอกว่า ในยามน้ำท่วมเราไม่ได้เห็นแค่คลื่นน้ำแต่เราเห็นคลื่นของน้ำใจจากประเทศไทยด้วย ในโลกโซเชียลสื่อเวียดนามและไทยต่างพร้อมใจกันเผยแพร่ภาพและวิดีโอของภารกิจช่วยเหลืออย่างต่อเนื่อง ทำให้แฮชแท็กเครื่องหมายสี่เหลี่ยมไทยช่วยเวียดนามติดเทรนด์ในหลายประเทศภาพของทหารไทยยืนอยู่ท่ามกลางกระแสน้ำ พร้อมยื่นมือให้เด็กหญิงเวียดนามตัวเล็กๆขึ้นเรือกลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความหวังและความเป็นพี่น้องของชาติใน ASEAN ที่ถูกพูดถึงไปทั่วเอเชีย รัฐบาลไทยยังได้ส่งสิ่งของจำเป็นเพิ่มเติม เช่นเต็นท์พักพิงเครื่องกรองน้ำแบบพกพาและอาหารสำเร็จรูปเพื่อให้การดำรงชีวิตของผู้ประสบภัยเป็นไปได้อย่างปลอดภัยมากขึ้น พร้อมกันนี้กระทรวงการต่างประเทศไทยได้ประสานกับสถานทูตเวียดนามในกรุงเทพมหานคร เพื่อจัดตั้งศูนย์รับบริจาคสำหรับประชาชนไทยที่ต้องการร่วมช่วยเหลือเพื่อนบ้าน โดยมีประชาชนและภาคเอกชนร่วมบริจาคอย่างคึกคัก ทั้งน้ำดื่มเสื้อผ้ายารักษาโรคและเงินสนับสนุน ในส่วนของภาคประชาชนมีอาสาสมัครชาวไทยหลายร้อยคนเดินทางร่วมคณะไปด้วย บางคนเป็นแพทย์บางคนเป็นวิศวกรและบางคนเป็นนักจิตวิทยาที่เข้าไปดูแลสภาพจิตใจของเด็กและผู้สูงอายุที่สูญเสียบ้านและคนในครอบครัว การดูแลด้านจิตใจถือเป็นภารกิจที่สำคัญไม่แพ้การช่วยชีวิต เพราะในหลายกรณีผู้ประสบภัยยังคงตกอยู่ในภาวะช็อกและเศร้าเสียใจ สื่อสากลอย่างรอยเตอร์ บี บี ซี และ ซี เอ็น เอ ต่างรายงานข่าวความร่วมมือของไทยและเวียดนามครั้งนี้อย่างชื่นชม โดยระบุว่านี่คือ ภาพสะท้อนของ ASEAN ในอุดมคติ ที่ทุกประเทศพร้อมจับมือกันเมื่อเกิดวิกฤต ไม่ว่าจะเป็นภัยธรรมชาติหรือภัยทางสังคม การทำงานร่วมกันของกองทัพและอาสาสมัครจากหลายประเทศยังช่วยให้กระบวนการฟื้นฟูเกิดขึ้นได้เร็วขึ้น ด้านเศรษฐกิจรัฐบาลไทยยังเตรียมเสนอแผนช่วยเหลือเวียดนามหลังน้ำลด เช่นการส่งผู้เชี่ยวชาญไปช่วยฟื้นฟูระบบการเกษตร พัฒนาแหล่งน้ำและฟื้นฟูระบบการคมนาคมในพื้นที่เสียหาย ซึ่งถือเป็นการวางรากฐานของความร่วมมือระยะยาว ที่จะช่วยให้ภูมิภาคมีความมั่นคงมากขึ้นในอนาคต นอกจากนี้ยังมีเสียงสะท้อนจากประชาชนเวียดนามที่กล่าวขอบคุณประเทศไทยผ่านสื่อออนไลน์ โดยหลายคนโพสต์ข้อความว่า ขอบคุณประเทศไทยที่ไม่ทิ้งกันในยามลำบาก และเราจะไม่มีวันลืมภาพทหารไทยที่ช่วยชีวิตเราในวันที่สิ้นหวัง ข้อความเหล่านี้สร้างความปลื้มปิติให้คนไทยจำนวนมากที่รู้สึกว่าการช่วยเหลือครั้งนี้ไม่เพียงแต่ช่วยชีวิต แต่ยังช่วยสร้างความสัมพันธ์ทางใจระหว่างสองชาติ ในเชิงสิ่งแวดล้อมเหตุการณ์น้ำท่วมครั้งนี้ยังเป็นสัญญาณเตือนให้ทั้งภูมิภาคหันมาให้ความสำคัญกับการจัดการทรัพยากรธรรมชาติอย่างจริงจังมากขึ้น นักวิชาการไทยและเวียดนามได้เสนอแนวทางร่วมกัน เช่นการปลูกป่าต้นน้ำการสร้างระบบระบายน้ำอัจฉริยะในเมืองใหญ่ และการพัฒนาเทคโนโลยีตรวจวัดฝนแบบเรียลไทม์ ซึ่งไทยเองก็พร้อมแบ่งปันความรู้และประสบการณ์ในด้านนี้ให้กับเวียดนาม สุดท้ายการที่ประเทศไทยส่งกองทัพและหน่วยงานต่างๆเข้าช่วยเหลือเวียดนามในครั้งนี้ ไม่เพียงแค่เป็นการช่วยเหลือฉุกเฉิน แต่ยังเป็นการแสดงพลังของความเป็นเพื่อนแท้ใน ASEAN ที่พร้อมจะร่วมทุกข์ร่วมสุขไปด้วยกัน เหตุการณ์นี้จะถูกจดจำในประวัติศาสตร์ทั้งของไทยและเวียดนาม ว่าในยามที่ธรรมชาติทดสอบมนุษยชาติ มิตรภาพและน้ำใจคือพลังที่แข็งแกร่งที่สุดในการก้าวผ่านวิกฤตไปด้วยกัน